ผมมีคำถามเกี่ยวกับลูกระเบิดทรายครับโปรเจกต์พอดีเมื่อกี้ได้ระเบิดทรายไป 2-3 ลูกแล้ว อยากจะถามว่าตอนนี้โปรเจกต์มีเทคนิคอะไรที่ทำให้ระเบิดทรายได้แม่นยำมากขึ้น อีกหนึ่งคำถามคือทำไม pattern การระเบิดทรายตอนนี้ทำไมต้องเป็น draw ครับโปรเจกต์
โอเค เดี๋ยวผมจะอธิบายสั้นๆ
ครับ
เข้าใจง่ายๆนะครับโดยที่ให้โปรภูสิทธิ์เนี่ยเหมือนเป็นลูกศิษย์ผมแล้วกัน
ครับผม โอเคครับ
นะครับ โอเคครับ
ได้ครับ
ทีนี้ผมอยากให้โปรภูสิทธิ์ระเบิดทรายแบบปกติของโปรภูสิทธิ์ก่อนครับ
ก็ได้ศึกษากับโปรเจกต์มาสักพักหนึ่งแล้วเรื่อง draw pattern นะสำหรับบังเกอร์
โอเค ครับ
ตอนนี้ก็คือเราจะยืน ตำแหน่งลูกเนี้ยไม้สามของผมนะ
อือฮึ
ความเข้าใจของผม
โอเค
ตำแหน่งลูกไม้สาม
อ่าฮะ
แล้วเราจะยืน square ไม่เปิดเลย
โอเคครับ
โอเค
ลองระเบิดดู
โอเค แล้วก็เป็น draw นิดนึง
อือฮึ ว้าว โอ้ระเบิดทรายดีขึ้นเยอะเลยโปรภูสิทธิ์
ครับ
อืม
แต่ผมเนี่ยก็ยังไม่ลึกเท่าโปรเจกต์ความรู้เรื่องระเบิดทรายนี่ผมว่าเบอร์หนึ่งของเมืองไทยนะครับ
ฮะ เพราะอะไรอะตีตกทรายบ่อย
ก็อยาก
ฮะ
ตีหลุดกรีนบ่อย
อ๋อ
ก็อยากให้โปรเจกต์มาแนะนำเทคนิคที่ถูกต้อง
โอเค
ว่ามันเป็นยังไง
ได้ครับ
เป็นไงบ้างครับโปรเจกต์
ก็ใช้ได้ครับ ลูกนี้ก็เข้าไปใกล้ นะฮะ ก็หลักของการระเบิดทรายเนี่ยนะครับ คือ สมัยก่อนเนี่ยเราจะคิดว่าต้องยืนเปิดไปทางซ้ายเยอะๆนะครับ แล้วก็ทำการเฉือน เวลาเรายืนเปิดเยอะๆเนี่ยครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือ ไอ้เจ้าตัวเข่าขวาเนี่ย มันจะ ขัดขวางการลงไม้ที่ เขาเรียกว่า แชโล นะครับ การระเบิดทรายเนี่ยมันควรจะเป็นมุมที่ค่อนข้างจะเป็นทางดรอนะฮะ ถ้ายกตัวอย่างก็คือ มันจะรู้สึกว่าหมุนรอบตัว นะครับ แล้วก็ลงมาสแควร์เสร็จแล้วก็หมุนรอบตัวไปทางซ้าย นะครับ จะไม่ใช่การ ขุดลงมาอย่างนี้
สมัยก่อนจะเป็นรูปลูกเมื่อกี้
ใช่ คือความเข้าใจของคนจะคิดว่าระเบิดทรายมันจะต้อง เฉือนเยอะ
อ่า
ตัดเยอะ
ฮะ
square หรือยืน ปิดเนี่ย มันสามารถ ระเบิดรอบตัวแล้วมันทำให้เกิด spin มากกว่าด้วย
อ๋อ
และได้ เวลาไม้กระทบทรายเนี่ยมันจะค่อนข้างจะสม่ำเสมอกว่า ส่วนในเรื่องตำแหน่งลูกนะครับก็อย่างที่โปรภูสิทธิ์บอกนะฮะแนวทางของผมก็คือตำแหน่งลูกเนี่ยคล้ายๆหัวไม้สามความกว้างเท้าเท่าหัวไม้สามนะครับแต่สิ่งที่เปลี่ยนไปก็คือ เท้าซ้ายผมเนี่ย จะเปิดมากกว่าปกติ นะครับถามว่าเพื่ออะไรเพื่อให้น้ำหนักเนี่ย มันอยู่เท้าซ้ายตลอดเวลาเลยประมาณ 70% เนี่ยอยู่เท้าซ้ายตลอดเวลาเลย
อืม
ระเบิดทรายของผมเนี่ยจะไม่มีการเคลื่อนน้ำหนักเลย
ครับ
นะครับขยี้ทรายเสร็จเปิดเท้าซ้ายและยืนอยู่ซ้าย 70% เลยครับ ก้านเนี่ยจะค่อนข้างตรงนะครับ
อื้อหือ คมมากนะโปรเจกต์
หลังจากที่ยืนเปิดเท้าซ้ายแล้วน้ำหนักอยู่ซ้ายตำแหน่งลูกเข้าหัวไม้สามนะครับ สิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องการจับกริป นะครับเราจะไม่ จับกริปก่อนเราไปเปิดหน้าไม้นะครับ
อ๋อ
เพราะว่าถ้าทำแบบนี้ จะเห็นว่ากริปมันจะสตรองมากเลย
อ่า
นะครับเราจะต้องเปิดหน้าไม้ไว้ก่อนแล้วเราค่อยจับกริป นะครับเพื่อให้ตัวเบลส์เนี่ย มันทำงานนะครับ
โอเค
เพราะถ้าเราจับกริปก่อนแล้วเราไปเปิดอย่างเงี้ยเป็นสตรองเนี่ยตอนลงมายังไงมันก็ต้องกลับมาปิดอยู่ดี
อ่า
นะครับเราไม่ต้องการให้หน้าไม้มันปิดตอน
โอเค โอ
ระเบิดทรายนะครับ
โอเค ก็คือต้องจดก่อน
ใช่เปิดหน้าไม้อาจจะจับด้วยมือขวาก่อน
อ่ะโปรเจกต์ลองจดก่อน จดก่อนแล้วก็จับกิฟ
ครับ โอเค
โอเคมันก็จะเปิดตลอดเวลานะโปรเจกต์
ใช่ครับ ยืนซ้ายใช่ไหมครับก้านตรงๆ
อื้อหือโหน้ำหนักถือว่าอยู่เท้าซ้ายตลอดเวลาเนาะโปรเจกต์
ใช่ครับ น้ำหนักอยู่เท้าซ้ายตลอดเลย นะครับ เราอาจจะหลังจากที่ ผ่านลูกไปแล้วเนี่ยเรายังต้องรู้สึกถึง เข่าที่ มันยังงออยู่ นะครับ
อืม
นี่เราจะไม่ยืดตัว นะครับ
โอเค อืม
จะแม่นอะไรขนาดนั้น โดนทรายสม่ำเสมอดีนะครับ
ดูดีเลยนะโปรเจกต์
ดูดีดูดี คือทีนี้พอเราเข้าใจแล้วว่าทำไมเราต้องยืนให้ square หรือปิดหน่อยๆเพื่ออะไรเนี่ย
อืม
เราก็จะค่อนข้าง มั่นใจขึ้นนะครับ
อืม
โอเครู้สึกว่าไม้หมุนรอบตัวนะ โอเค โอ้ยเข้าบอลสวย เยี่ยม
นี่คือพยายามจะแชร์โล่เพิ่มด้วยแบบที่โปรเจกต์บอกว่าหมุนรอบตัว
ครับผม ใช่ไม่งั้นถ้าเราพยายามขุดที่ทรายเนี่ยมันจะไม่เกิดความแน่นอนนะครับ
ครับ
นะฮะลึกบ้างบางบ้างนะครับ ถ้าเป็นอย่างนี้ก็จะสม่ำเสมอขึ้นครับโอเคครับ Golfjetsup ครับ
ดูอะไรครับโปรเจกต์
ดูวิธีการเกลี่ยทรายแบบทัวร์ครับ
อ๋อเนียนไหม
ก็ได้อยู่นะ
ก็คือเราจะไม่ลงน้ำหนักที่มือเลย
เอา
ปล่อยไปเฉยเลยเนี่ย
โอเค
มันจะได้เนียนๆเนี่ย
อ๋อ อ่าฮะ โรคจิตเลยขนาดนั้น
เพื่อ ความสวยงาม
อ๋อ
เพื่อใครสนใจไปเป็นแคดดี้ได้
เรียกไปเป็นแคดดี้
เรียกไปเป็นแคดดี้
ค่าจ้างแพงไหม
ค่าจ้าง แพงมาก
แพงมากเอ้า ทางช่อง Golfjetsup นะครับ
ครับ
ก็ยัง ต้องการการสนับสนุนนะครับทั้งเรื่องการติดต่อโฆษณาการรีวิวสินค้านะครับ
โอเค
ก็ต้องขอบคุณ ท่านผู้ชมนะครับ Subscriber ทั้งหลายนะครับที่ทำให้วันนี้ช่อง Golfjetsup เนี่ยก็ถือว่าเป็นช่องหนึ่งที่ นักกอล์ฟให้ความสนใจ
ใครสนใจติดต่อโปรเจกต์ได้เลยนะครับ
ได้ครับเดี๋ยวจะฝากเบอร์โทรศัพท์ไว้ท้ายคลิปนะครับ
ครับ
ติดต่อได้เลยครับ
โอเคครับบายครับ
ครับ